สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิร์สุผู้สุคนนะคะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะมื้อนี้เราสิพามากินซุปเห็ดเฟียงค่ะพี่น้องผักแกล้มก็มีหยังหลายค่ะ มีซ้ำสิเห็นเนาะค่ะเนาะมีกระเจี๊ยบสดค่ะ แล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะแล้วก็มีผักกาด กิมจิค่ะพี่น้อง กิมจิกับอันกระเทียมดอง กระเทียมโทนดอง แก้เผ็ดกะไก่ทอดเนาะค่ะ มาค่ะ อย่าเบาลายยายห่างค่ะพี่น้อง มากินซุปเผ็ดเฟียงแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องเผ็ดๆใส่หอดแมงดานำเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มากินข้าวกับป่นเห็ด แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะอย่าเบาลายยายห่างค่ะ ยาวค่ะพี่น้อง คุยคำยังไง คำแรกแหกมันค่ะ กินเมนูยังไงเนาะคะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ คืออยากกินข้าวกับป่นเห็ดค่ะพี่น้อง จะกินป่นเห็ดไข่ยังสิไหม กรุงเทพบ่มีแล้วค่ะกินเห็ดเฟียงแทนแล้วกันเนาะ แซ่บคือเก่านะคะเนาะ ครับ มาเด้อค่ะ กิมจิพี่น้อง มันก็คือยังสมผักกาดขาวมันเท่าละค่ะ แซ่บแล้วค่ะ มันก็ข้าวเหนียว ต้องมีพริกร้อยจังหน่อยนะพี่น้องอะ <laughs> กินกับข้าวแซ่บด้วยค่ะกิมจิ แจ่มกับบักพริกสดน้ำจังหน่อย กระเจี๊ยบค่ะ กินสดแซ่บกว่าลวกแล้วพี่น้อง มันก็ข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง พอละค่ะพี่น้องเกี่ยงตับเลยเนาะค่ะเนาะเบิดเกี่ยงเลย กะศิลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อถ้าหากรถกินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ